แล้วจะแจงแต่งกาย เอ่ยพายชุมพล จัดแจง แต่งกายเอ่ยพายชุมพล ปลอมตนเป็นมอนใหม่ ดูคมสันเอ่ย ละนายอ่อนละนายหน่อย เออ เออ นุ่งผ้า ตามารุก เอ่ยของรามัน นุ่งผ้า ตามารุก เอ่ยของรามัน ใส่เสื้อ ลงยัน ยอมหาดยาย ละนายอ่อนละนายหน่อยเอ้ย เออ ขอผูก ผ้าพระเจียดเอ่ยของอาจารย์ ขอผูก ผ้าพระเจียดเอ่ยของอาจารย์ โอมานเสกพง ลงผัดนางเอ่ย ละนายอ่อนละนายหน่อยเอ้ย เออ ขาดตะกรุด โคนทองเอ่ยของบิดา ขาดตะกรุด โคนทองเอ่ยของบิดาโพภาสี ทับทิม ริมทิพ ทองเอ่ย
ละนายอ่อ ละนายโอ้ยเอ้ย
ถือหอก สัตโลหังเอยชนะชัย ถือหอก สัตโลหังเอยชนะชัยเหมือนสมิง อ่อนใหม่ ด้วย วองเอย ออกลำพอง ชุมพลขึ้นกระเดียวพยอง นำโยธาเอย
ละนายอ่อนละนายโอ้ยเอ้ย
นี่คือเจ้าของวันเกิด วันนี้นะครับพระเอกน้องตัว หรือว่าน้องรุ่งอรุโนไทยนะครับ ศิลปินประจำทีมงาน ของลิเกคณะศรรามน้ำเพชร ฟังการบรรเลงจากทีมงานพิพาทรับร้อง ของคุณสมานบุญจันทร์ บรรเลงปีพาทเอกโดยคุณมนตรีตำรวจเหล็ก ร้องด้วยศิลปินฝ่ายชายครับน้องมาร์คน้องนิวน้องโนเกีย นี่ครับ น้องแม็กน้องปาร์คน้องบอลน้องม่อน ไม่ว่าจะเป็นพระเอกพระรองตลกนะครับนี่ กำลังออกรำอยู่ในชุดนี้ สำหรับงานในคืนนี้ที่ศรรามน้ำเพชรแสดงอยู่ที่ วัดประดู่ทรงธรรมนะครับพี่น้องตำบลไผ่ลิงอำเภอพระนครศรีอยุธยาจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับเป็นงานทำบุญถวายหลวงพ่อรอดเสือ และทำบุญแก่ผู้ร่วงรับตระกูลพวงทอง รายได้ค่าเก้าอี้นะครับทางเจ้าภาพก็จะถวายกับทางวัดประดู่และก็โรงเรียนวัดประดู่พร้อมด้วย โรงพยาบาลสงฆ์นะครับให้กับพระสงฆ์ที่ป่วยอาพาธไร้ญาตินะครับพี่น้อง ขอบคุณเจ้าภาพ คุณยายประยงพวงทอง คุณชวินทองฉายคุณป้าสวง วิชัยมงคลทอง คุณแม่ กัตยาบุญเลี้ยงนะครับคุณป้าวันดี จากธนานุรักษ์นะครับและก็คุณจูง ที่ให้เกียรติกับทีมงาน ศรรามน้ำเพชรมาแสดงในคืนวันนี้ สำหรับท่านใดสนใจครีมกันแดดเฮเรน ครีมมาร์กหน้าใสของนางเอกน้ำเพชร ใช้แล้วก็จะมีใบหน้าอ่อนสวัยดูสดใส สินค้าของเราอยู่ทางด้านฝั่งรถตู้ ขวามือของท่านผู้ชม พร้อมด้วยปลากระป๋องนิวสตาร์จากบ้านสามบ่อของพระเอกน้องบิ๊ก สินค้าที่อร่อยนะครับราคาถูกพี่น้องสนใจแล้ว ให้ฝั่งขวามือฝั่งรถตู้ได้เลยนะครับ อย่าลืมครับใกล้เข้ามาแล้วงานไหว้ครู ทีมงานลิเกศรรามน้ำเพชร แสดงกันที่วัดพุทธไทยสวรรค์ครับจัดงานกันที่นั่น ในวันที่ 27 สิงหาคมนะครับพี่น้อง ช่วงตอนเย็นก็จะมีพิธี สวดมนต์เย็น กลางคืนก็ชมการแสดงลิเก เรื่องตำนานสมเด็จพระนเรศวรมหาราช และเช้าวันที่ 28 ก็มีพิธี ไหว้ครูหรือครอบครูนะครับพี่น้อง เฮ้ย รำไม่ดีรำไม่สวยเดี๋ยวคุณยายมีรางวัลให้หนู คืนนี้ถือว่าแสดงใกล้บ้านสุดนะครับพี่น้อง
เพิ่งเห็นว่าเขาเปลี่ยนโจงใหม่เหรอโจงลำม้า ปกติโจงลำม้ามันจะเป็นสีเทาเขาเปลี่ยนโจงใหม่เพิ่งสังเกต
สำหรับพี่น้องชาวอำเภอบ้านแพรกครับคืนวันที่ 22 นะครับพบกันที่วัดโบสถ์หลวงพ่อพริ้งนะครับพี่น้อง และ 23 ก็วัดกลางคูเวียง อำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐม
เสียงปรบมือดังๆให้กับศิลปินด้านหน้าเวทีและเจ้าของวันเกิดวันนี้สักหน่อยครับ